แล้วพออ่านรอยใหมเสร็จเราจะได้มาเรื่องอื่นต่อ ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ เอาละต่อจากนี้ก็ มีประมาณ15 เล่มนะครับอาจารย์ก็ ต้องไปตามเรื่องเขาเองนะครับอ๋อ คนที่ได้อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ มองอาจารย์พูดถึงเรื่องของผ้าแล้ววันนี้มองเหมือนว่าไปทางกี่เพ้าด้วยเริ่มมีส่าหรีแล้วเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกมีทางพม่า อาจารย์มองเรื่องประชาคมอาเซียนหรือเปล่าครับ งานของอาจารย์ถึงมีแรงบันดาลใจมาในลักษณะนี้ถามจากใจจริงของอาจารย์คิดอย่างนั้นหรือเปล่า
จากใจจริงเนี่ยตอนแรกไม่ได้มองเพราะคิดว่า แต่ละชาติเขาก็ มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันไปผมจะหยิบมาจากความสนใจของตัวเองมากกว่าว่าสนใจอะไรแต่พอทำไป เรื่องจนถึงเรื่องที่3กี่เพ้าเนี่ยเริ่มมองแล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคืออะไรนะฮะเป็นประชาคมเดียวกันเนี่ยถึงแม้จะเป็นผ้าคนละชาติก็ตามมันมีลักษณะร่วมบางอย่าง
ครับ
อยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ผ้าในการบอกระดับชั้นทางสังคม
ครับ
อันนี้ก็มีทั้งไทยทั้งลาวก็มีเขมรก็มีรุนตยาเองนี่ผมก็ได้ข้อมูลว่าจริงๆก็มีรุนตยาก็มีประมาณ30ลายแต่จะมีลายสงวนสำหรับราชวงศ์เนี่ยประมาณ
ครับ
5-6 ลายซึ่งลายนี้ราชวงศ์เท่านั้นใช้ได้หรือว่าเป็นเจ้านายชั้นสูงซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะร่วมบางอย่าง
ครับ
ทำให้เริ่มมองเห็นนะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรามีรากเหง้าเดียวกันเพียงแต่ว่าพอมาถึงวันที่ ใช้ พิกัดบอกแดนอาณาเขตมันทำให้แยกกันเป็นคนละอาณาจักรแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยวัฒนธรรมพื้นฐานเนี่ยผมว่า
ครับ
มันเติบโตมาจากรากเหง้าเดียวกันโดยพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันครับ
ครับผมอาจารย์ เรื่องราวของผ้าที่อาจารย์ได้เขียนเนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ได้เขียนแล้วก็ให้สัมภาษณ์ก็คือเรื่องของสีผ้าถ้ามองย้อนเรื่องวัฒนธรรมผ้าในโบราณแม้กระทั่งสีเนี่ย
ใช่
ก็คือสามัญชนหรือบุคคลทั่วๆไปก็ไม่สามารถใส่ได้เลยครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับก็ ก็เนี่ยฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นลวดลายหรือว่าการให้สีของผ้า
ครับ
ก็จะมีเป็นการบอกระดับชนชั้นทางสังคมได้อย่างชัดเจนฮะเพราะอย่างนี้ผมกำลังเขียนยิ่งฟ้าละออินเป็นพีเรียดสมัยอยุธยาอยู่ในหญิงไทยก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่นางเอกเนี่ยไปรับเสด็จแล้วก็ก้มกราบพอเงยหน้าเนี่ยนางเอกจะบอกได้เลยคนที่เดินผ่านเนี่ยขุนนางกรมอะไรเพราะว่าถ้าไปอ่านในกฎหมายตราสามดวงนะครับในนั้นเนี่ยเขาจะเขียนบอกเอาไว้ชัดเจนเลยว่ากรมนี้ใช้ผ้าสีนี้ลายคชสีลายราชสีอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเป็นตัวที่ไม่ต้องมาติดสายสะพายติด
หญิงไทย
เหรียญเหมือนในสมัยปัจจุบันแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยบอกได้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เขียนอาจารย์เหมือน ถ้าคนที่ฟังก็จะมองว่าการเป็นนักเขียนอย่างนี้ก็คือเหมือนต้องเป็นนักประวัติศาสตร์เป็นนักโบราณคดีแล้วถ้าคนที่นั่งอยู่ที่นี่เริ่มต้นอยากจะเป็นนักเขียนขึ้นมาบ้างอาจจะฟังดูแล้ว เหมือนเป็นภาระยิ่งใหญ่หรือเปล่าครับอาจารย์มีข้อคิดหรือมีข้อชี้แนะสำหรับคนที่อยากจะเขียนเรื่องราวแบบนี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
จำเป็นต้องเป็นนักประวัติศาสตร์หรือเปล่าผมว่าจริงๆตรงนี้อยู่ว่าเราเขียนเรื่องอะไรมากกว่า
ครับ
คือถ้าเป็นเรื่องรักที่อ่านแล้วยิ้มมีความสุขอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นก็ได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเขียนเรื่องอะไรที่มันจะต้องใช้ข้อมูลเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นตัวเองเนี่ยคือถ้าผมเขียนไปโดยเดาหรือไม่มั่นใจเนี่ยก็ ไม่มั่นใจที่จะเขียนออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นนักเขียนเนี่ยต้องใช้คำของคุณสุภาสวัสดิลักษณ์นะฮะนักบรรณาธิการอาวุโสของสกุลไทยที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอาจารย์จะบอกว่าอยากเขียนก็เขียนเลย
อืม
ไม่ต้องมัวแต่อยากถ้ามัวแต่อยากแต่ไม่เคยเปิดคอมพิวเตอร์หรือหยิบปากกาขึ้นมามันก็ได้แต่อยากแล้วก็ไม่ได้เขียนจริงๆแล้วก็อย่า ไปคิดว่าฉันจะต้องเขียนเหมือนทมยันตีฉันจะต้องเขียนเหมือนกฤษณาอโศกสินเพราะทุกคนเป็นตัวของตัวเองทุกคนมีความเป็นตัวตนอยู่เพราะฉะนั้นก็เขียนสิ่งที่เราเป็นนี่แหละออกมาแล้วก็นักอ่านจะเลือกเราเองว่าจะชอบอ่านงานของเราหรือเปล่าถ้าเขาไม่ชอบเพราะเขาชอบเรื่องรักมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเพื่อให้เขามาอ่านนะครับแต่ว่าเราเขียนคือซื่อสัตย์กับตัวเองเราก็ถ่ายทอดมันออกมาแล้วคนอ่านจะสัมผัสได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นนักเขียนก็มีความหลากหลายพอไปถึงคำถามอย่างนี้ก็ต้องย้อนกลับมาแล้วอาจารย์มองว่าถ้านำปากกาพงศกรนะฮะเอาพงศกรก่อนอาจารย์มองว่าอัตลักษณ์หรือความเป็นพงศกร
ใช่ครับ
งานออกมาเป็นแบบไหนครับ
ผมมองว่าหนึ่งเป็นงานเขียนเรื่องเหนือจริง
เหนือจริง
ครับเป็นเรื่องเหนือจริงที่ทำไที่หลอกให้คนอ่านเชื่อว่ามันเป็นจริงได้
ครับ
อันนี้ครับแล้วก็อันที่สองก็คือเป็นงานพิมพ์ที่ส่วนใหญ่แทบทุกเรื่องของผมเนี่ยจะมีเรื่องของวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยเข้ามาผสมผสาน
ครับ
อันนี้ท่านน่าจะเป็น ถ้าให้วิเคราะห์ตัวเองนะครับ
พงศกรต้องเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าตารางกาปากายใช่ไหมฮะมันอาจจะไม่ใช่พงศกรใช่ไหมครับ
ครับ อัน นั้นจะไม่มีแล้วครับสตรอเบอรี่นี่ขอสตรอเบอรี่
ผมย้อนกลับมาที่ท่านผู้ฟังมี ท่านผู้ใดอยากจะแลกเปลี่ยนนะฮะหรือพูดคุยเรียนเชิญครับเรียนเชิญด้านหลังครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ ก่อนที่อาจารย์จะพาไปสู่สมาคมอาเซียนนะครับผมช่างพาผู้ฟังมาสู่ตัวอาจารย์ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมถามนักศึกษาข้างๆว่า คุณคิดว่าอาจารย์หมออายุเท่าไหร่ นักศึกษาให้คิดไปประมาณครึ่งนาที บอกว่า30ครับ
แก่กว่าผม5 ปี
แล้วผมก็บอกว่าคิดอยู่พักใหญ่ครับผมมี keyword บางอย่างอาจารย์พูดถึงสตรีสารนะ ถ้าอาจารย์ทันลงสตรีสารเนี่ยตอนนี้สตรีสารนี่ ดับชีพไปแล้วใช่ไหมครับ สตรีสารนี่น่าจะประมาณสัก40ต้นๆนะครับอาจารย์ครับเพราะว่า ผมเชื่อว่านักเขียนหลายคนคงจะมีประสบการณ์จาก โปสการ์ดจากสตรีสารบอกว่ากรุณา ลงชื่อและที่อยู่ของท่านเพื่อเราจะส่งค่าเรื่องไปให้นี่นะแล้วปรากฏว่าเขาส่งมาให้400 บาทนะครับผมว่าอายุอาจารย์ประมาณสักผมให้สัก43ก็แล้วกันนะครับไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงอายุเท่าไหร่ครับขอบคุณครับ
อาจารย์
บาปนะครับถามเรื่องอายุนี่ก็เป็นบาปนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่มีความลับอะไรแม่นมากผมเกิดปี
ครับ
12ปีนี้ก็43พอดี
โอ้ อาจารย์ผมว่า มันอาจจะไม่ดูเป็นธรรมสักเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจารย์ก็จะมีของที่ระลึกนะฮะ ผมว่าอาจารย์ อาจหารมากนะถ้าถามเรื่องอายุเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์นะแล้วที่สำคัญถูกด้วยนะครับ43พอดีเลยโอ้โห ครับผม เรื่องอายุก็แล้วทีนี้ก็ มีครอบครัวหรือยังมีแฟนอาชีพอะไร วันนี้เรามาเรื่องเขียนหนังสือ เดี๋ยวจะชวนกันออกไปไหนแล้วอาจารย์มอง เป้าหมายของอาจารย์ในเส้นทางของนักเขียนอาจารย์วางเป้าหมายของอาจารย์อย่างไร
คือถ้าพูดถึงความฝันนะครับวันนี้เนี่ยมาไกลเกินฝันอย่างที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นก็คือมีหนังสือเป็นของตัวเองละมาถึงวันนี้ก็หลายเล่มแล้วด้วยก็รู้สึกดีใจเพราะฉะนั้นในส่วนที่มันเลยความฝันของตัวเองมาแล้วเนี่ยผมก็มองว่า
ครับ
ในความเป็นนักเขียนของเราเนี่ยเวลาเราพูดหรือเขียนอะไรออกไปในความคิดมันกระจายไปในวงกว้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งต้องคิดดีฮะในผมยึดหลักที่อาจารย์สุทัศน์จะสอนมาตลอดก็คือนักเขียนต้องถ่ายทอดสิ่งที่ดีออกไปให้นักอ่านตัวละครของผมคนที่ทำชั่วจะไม่มีทางได้ดีเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นบรรทัดฐานนะครับ
อืม ครับ
ยังไงคนที่ทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องได้รับผลตอบแทนในบั้นปลายแล้วก็ในนวนิยายแต่ละเรื่องที่เขียนขึ้นมาเนี่ยผมก็หวังว่าจะไปจุดประกายความคิด
ครับ
อะไรบางอย่างให้ผู้อ่านอ่านแล้วเนี่ยสามารถที่จะเก็บไปคิดต่อหรือว่าวันหนึ่งอาจจะมีใครเอาเรื่องของผมไปเขียนต่อก็อาจจะเป็นไปได้ก็มองไว้ตรงนั้นคือถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยก็สำเร็จคิดว่าเราก็ได้ทำสำเร็จตามที่ตั้งใจแล้วคือถ้าอ่านแล้วมันสามารถส่งต่อความรู้สึกดีๆให้คนอื่นได้เนี่ยครับ
อาจารย์อาจจะบอกไปบ้างแล้วเมื่อสักครู่นะว่าการจะเป็นนักเขียนก็คือต้องเขียนเลยอย่ามัวอยากเขียนอยู่ในประสบการณ์ของอาจารย์มาตั้งแต่เริ่มอาจจะบอกว่าเริ่มตั้งแต่วัยเด็กเลยนะตั้งแต่ปุกปุยมาเลยจนกระทั่งวันนี้ ประสบการณ์ของอาจารย์ที่อยากจะบอกนักเขียนรุ่นใหม่ๆฮะอาจารย์อยากจะแบ่งปันชี้แนะประสบการณ์อย่างไรครับ